สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ วันที่ 26 นะครับ มกราคม ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้อีโต้นะครับ อีโต้เราทำเป็น หัวพญานาคครับ เรามีแกะลายให้นะครับ อีโต้ ด้ามเราจะกึงลายนี้นะครับ ปอกสแตนเลสยาว 9 นิ้วนะครับ ด้าม ในชอบสันจะหนา 7 มิลครับ เราทำเป็นลายให้นะครับ ยาวจะ 1 ฟุตนะครับ ยาว 12 นิ้วครับ ยาว 12 นิ้วพอดีนะครับ ตรงหัวนี่จะกว้าง 2 นิ้วพอดีครับ เบา เบามือครับ ไปไร่ไปสวนดาหญ้าได้ครับ ครับคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับ ท่านชอบมีลายให้ก็สนใจโทรมาได้ ดูคมนะครับ คมประมาณนี้ครับ ครับ ไม้ไผ่ครับ ขาดครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ครับ วันที่ 26 มกราคม 2567 นะครับ อีโต้นะครับ สันหนา 7 มิล กว้าง 2 นิ้วนะครับ ยาว 1 ฟุต ปอกสแตนเลส ด้ามยาว 9 นิ้วนะครับ ไม้ประดู่ครับ เดิมๆครับ ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ เราลงขายเลยนะครับ สินค้ามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับ